พ่อยอดรักสลักใจ
อ๋อ
นึกถึงเพลงนี้กันไหมคุณผู้ชมไม่แน่ใจร้องถูกหรือเปล่านะ
เพลงไหนคะ
ขอกราบขอบคุณที่ได้รับไออุ่นการุณจากแฟนเพล
โอ้ยขอเก้าชั้น
ลิ้นผมนี่สุดยอดแล้ว
ลิ้นสะบัดเลยทีเดียวเอ้ยเพลงก็คุ้นๆอยู่นะ
อ่ะ คุ้นอยู่ไหมล่ะ
แต่ว่าคุณร้องฉันลืมต้นฉบับเลยค่ะ
<laughs> เรื่องของเรื่องเนี่ยที่ร้องเพลงนี้เพราะเราจะไปรำลึกถึง พ่อยอดรักสลักใจกันนะจ๊ะ
ไปเลยค่ะ
เอาจริงๆมิตรรักแฟนเพลงเยอะมากนี่ศาลายอดรักสลักใจ
จ้ะ
นี่ฮะบริเวณหน้าศาลาหุ่นยอดรักสลักใจที่วัดหาดแตงโมหมู่สามตำบลงิ้วรายอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตร
ไปเลยสิพิจิตรพิจิตร
<laughs> พิจิตรนี่แหละครับคุณผู้ชมครับคือทางครอบครัวของพระเอกลูกทุ่งชื่อดังคุณพ่อยอดรักสลักใจนะรวมไปถึงมิตรรักแฟนเพลงของคุณพ่อยอดรักเนี่ยเขาก็ร่วมกันทำพิธีบวงสรวงวิญญาณของยอดรักสลักใจอดีตราชาเพลงลูกทุ่งชื่อดังที่ท่านเนี่ยเสียชีวิตไปเมื่อวันที่เก้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดและเป็นการรำลึกถึงการจากไปครบสิบห้าปี
ค่ะ สิบห้าปีแล้วอู้แป๊บเดียวเนาะ
ห้าปีแล้วนะ อ้าวบรรยากาศบรรยากาศเป็นยังไงช่วงนี้หน้าฝนก็มีฝนโปรยปลายลงมาเล็กน้อยแต่พิธีนี้ก็ผ่านไปได้อย่างเรียบร้อยดีนะครับอีกทั้งไหนๆก็มาแล้วเนาะเพื่อพ่อยอดรักท่านจะ
ยังไง
<laughs> เมตตาให้โชค
เออ
อ้าวในพิธีก็มีการล้วงลูกปิงปองในปี๊บ
อ้าวของเขานี่มาในปี๊บเหรอคะ
เออมาใส่ในปี๊บ
เออ
ก็แล้วแต่นะอุปกรณ์การเสี่ยงเนาะ <laughs> เอ
แล้วแต่ตามสะดวก อ่ะล้วงมาแล้วปุ๊บบอกเราไหมล่ะ
อ เอาเขาก็มีให้ดู
เอ้ย
มีให้ได้เห็นกันอยู่ว่าออกมาผลงานเป็นยังไง
ไม่เห็นเลย
เอาเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวน่าจะมีภาพให้ได้ดูกันแล้วนะเขาบอกว่ามิตรรักแฟนเพลงต่างนำพวงมาลัยไปคล้องคอ
ค่ะ
เอาไว้ที่หุ่นยอดรักบนศาลายอดรักนั่นเองนะครับ
จ้ะ
เรื่องของเรื่องอย่ามองไปในทางเรื่องของโชคลาภอย่างเดียวคุณผู้ชมการมารวมตัวกันแบบนี้ก็เหมือนกับว่าให้มิตรรักแฟนเพลงญาติพี่น้องของคุณพ่อยอดรักเนี่ยได้มารวมกันเพื่อทำบุญร่วมกันนั่นเองนะครับ
ค่ะ
งานนะฮะในวันนั้นนะนอกจากจะทำบุญบวงสรวงดวงวิญญาณแล้วยังมีการจัดคอนเสิร์ต
เฮ้ย
เด้
โอ้โหหางเครื่องมาเต็มนักดนตรีก็มาเพียบ
สุด แล้วคือคุณพ่อยอดรักเนี่ยเพื่อนๆในวงการเยอะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นใครหลายๆคนก็ตามนักดนตรีนักดนตรีรุ่นใหม่เนี่ยก็ให้ความเคารพใช่ไหมล่ะ
ค่ะ ใช่ อืม ใช่
ก็มาร่วมด้วยช่วยกันในงานแบบนี้ก็คือมาคอนเสิร์ตให้กับมิตรรักแฟนเพลงได้ฟังเพลงจะได้มีความสุขซึ่งกันและกัน
ค่ะ มาร้องเพลงนะสับเปลี่ยนกันขึ้นมา
ถูกต้อง นี่แหละฮะ
เออ
ขอกราบขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่นไม่ห้ามเลยเหรอ
ไม่อยากจะรู้ว่าจะร้องไปถึงไหน <laughs> เออเอาใครติดตามใครคิดถึงพ่อยอดรักก็ไปตามต่อดูได้เพลงดังๆหลายเพลงเลยทีเดียวนะคะ
ใช่แล้วล่ะครับ